สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะ พี่น้องขาเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง วันนี้เราอยู่บนถนนอีกค่ะ <laughs> Khawnorkna อยู่ในรถอีกแล้วค่ะพี่น้อง เราขับรถกันไปเที่ยวที่ ประมาณ 45 นาทีจากบ้านค่ะพี่น้อง มันชื่อเมืองเล็กๆ ตำบลเล็กๆ ชื่ออะไรนะHoe heet dat? What is the name?
Oostvoorne.
ชื่อโอสฟอน ออกเสียงยากเหลือเกินกับพี่น้องค่ะ ขับรถไปดู พี่บ่าวเขาบอกว่าเขาไปส่งของที่นั่นแล้วเขาเห็นร้านอาหารไทยค่ะพี่น้องค่ะ ร้านอาหารไทยที่ take away อะค่ะพี่น้อง ที่ซื้อไปทานอ่ะ พี่บ่าวเขาบอกร้านสวยว่าเขาอยากมาดู แล้วแถวนั้นอ่ะพี่น้องมันมีนั่นด้วยมันมีอะไรอ่ะ มันมีป่าแล้วมีเขาบอกสวยว่า Khawnorkna ไม่เคยมาเลย มีป่าแล้วก็เขาบอกมีกระเทียมป่าอีกต่างหาก ไปหาดูว่าจะเจอไหมตรงไหน แต่เขาก็ดู information มาแล้ว แต่ที่ในแผนที่อ่ะเขาไม่ชี้จุด กระเทียมป่าค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละเขาไม่ชี้จุด เพราะว่ากระเทียมป่านี่เป็นพืช ห้ามเก็บ ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่คนเก็บกันเยอะแยะไม่ใช่แต่ Khawnorkna ค่ะ คนเนเธอร์แลนด์ก็เก็บไปทำหลายเมนูค่ะพี่น้องค่ะ โอเคคุยกับพี่บ่าวมั่งนะคะ พี่น้องค่ะ พี่บ่าว
อ๋อ สวัสดีครับ
Where you going พี่บ่าว
Oostvoorne in Voorne-Putten.
อ๋อ
Ja.
โอเค เราไปกันค่ะ พี่น้องไปดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงมั่งไปดูกันค่ะ
Over 600 meter, neem op de rotonde de eerste afslag naar de Brielseweg.
ดอกไม้เริ่มออก
Je bent gearriveerd.
เรามาถึงแล้วค่ะ ชื่ออะไรโอสฟอร์เนอร์ พี่น้องอยู่ทาง ขับมาจากรอตเตอร์ดัมก็อยู่ทางตะวันตกหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะเฉียงเฉียงไปตะวันตกหน่อยนึง ตำบลเล็กๆนี้สวยนี่เราจอดรถไว้ตรงนี้เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดินดูหน่อยนึงค่ะ สวยนะ เนี่ย เป็นตำบลเล็กๆก็ไม่มีตึกกับพี่น้อง ข้างทาง เนี่ย กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่อยู่ข้างทางสงสัยหมามันจะมาขี้นะ ถ้าเข้าไปในตรงโน้นน่ะนะในอ่ะ มันจะไม่มีหมามาขี้ โอ้เยอะเลยกระเทียมป่าตรงนี้แต่เราข้าวนอกนาไม่เก็บหรอกค่ะพี่น้องค่ะนี่กระเทียมป่าตั้งนานดูอวบอวบ อวบอวบอ้วนอ้วนค่ะพี่น้องดูสิคะดูสิคะ โอ้ตั้งนานเลยเป็นหยุมเป็นหยุมเลยดูสิพี่น้อง นี่เป็นหยุมเป็นหยุมเลยนี่ข้างทางเนี่ย เอ้ยอย่าเก็บเลยมันเป็นหยุมเป็นหยุมอยู่เลยค่ะ โอ้ดีมากเลยตรงนี้ ล่ะมันออกดอกคงจะสวยนะพี่น้องดูสิโอ้ลานตาไปหมดเลย โอ้ย <laughs> ทำไมไม่เจอในป่าตรงในป่าลึกๆอย่างนี้มั่งโน้นก็เดินไป บ้านคนน่ะอยู่ตรงโน้น โอ้ยดูสิมันเยอะขนาดนี้เลยทั่วเลยอะแถวนี้พี่น้องค่ะ เนี่ยทั่วเลยโอ้เยอะมาก เดี๋ยวเราเดินไปที่ตรงอื่นในป่าดีกว่า เดินในป่าก่อน เดินไปดูค่ะพี่น้องโอ้ยมีแต่กระเทียมป่าค่ะพี่น้องค่ะ ทั่วเลย ข้างในอ่ะมันหมาคงจะไม่เข้าไปอ่ะมั้งพี่น้อง <laughs> โอ้ยดูสิ ตาก็ฝาดดูโอ้ยดูสิมันเป็นกอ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 เลยเดี๋ยวข้าวนอกนาหันกล้องให้ดู เต็มหมดเลยเป็นกอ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 เลย เก็บง่าย สงสัยหมาจะไม่เข้าไปนะ <laughs> ข้างใน นี่มันเป็นกอเป็นกอเหมือนมีคนมาปลูกเอาไว้นะ อุ้ยเนี่ยเป็นกอก็มาปลูกเอาไว้นั่นน่ะบ้านเขาพี่น้องค่ะ เป็นกอเป็นกอเลย งามมากเลยอ่ะ กระเทียมป่าตรงเนี้ย เหลือเชื่อพี่น้อง งามจังเลย โอ้ยยาวไปถึงนู่นมีแต่กระเทียมป่า นู่นข้างในเข้าไปเก็บได้นะ มุดเข้าไปเก็บได้ข้างในโน้น แต่ข้างๆนี้ไม่ไหวพี่น้องเอ้ย นู่นนู่นนู่นข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะเข้าไปเก็บได้เลยเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วก่อนกลับเดี๋ยวเข้าไปเก็บ นู่นนู่น นู่นข้างในอ่ะเข้าไปเก็บได้นะ นู่นข้างในนู้นอ่ะ โอ้ เฟลอะ
Bizar.
เยอะมากพี่บ่าวว่า <laughs> แล้วดอกไม้นี้นะเนี่ยดอกไม้นี้มันชอบอยู่ปนอยู่กับกระเทียมป่าค่ะพี่น้อง ถ้ามันไม่ออกดอกอ่ะเก็บหลงนะระวังนะแต่ใบมันเล็กๆอ่ะ มันไม่หลงหรอกค่ะ มันไม่หลงหรอกใบมันเล็กๆนี่บ้านเขามีบ้านคน พี่บ่าวบอกว่า บ้านเขาดูนี่มีขนำน้อย ธงแดง พี่บ่าวบอกว่ามีร้านอาหารไทยแต่เราออกมานอกเมืองหน่อยนึงแล้วนะตรงนี้มาจอดนอกเมืองเดินก่อนไงครับพี่น้อง เดี๋ยวเวลานั้นเราไปดูร้านอาหารไทยกันนะในเมือง โรงแรมกับพี่น้อง Bed and Breakfast สวยนะบ้าน โอ้ยรถอะไร
Het is richting het strand daar. Daar is het strand.
อ๋อ อ๋อ
Niet richting het bos.
นี่ค่ะพี่น้องเราเข้ามาในป่าแล้ว ข้ามถนนมาอีกฝั่งนึง เข้ามาในป่าไปดูที่ ดูต้นไม้นะป่านี้นะต้นไม้อยู่ใกล้ๆบ้านคนเนี่ย นั่นนะบ้านคนริมถนนเมื่อกี้เข้านกนาตายให้ดูอยู่ติ ป่า มันจะไม่ล้มใส่เหรอนั่นน่ะเนาะ ไปดูว่ามีกระเทียมไหมในป่านี้เนาะ อย่างนี้เลยค่ะ Hier lieverd darling ดัดโลนั่นกระเทียมป่าค่ะพี่น้อง กระเทียมป่า มีอีกแล้วในนี้ เยอะเลยเนี่ย สวยค่ะพี่น้องตรงนี้ดูต้นไม้ เก่าๆแก่ๆสวย มีเนินขึ้นไปโอ้ดูต้นไม้สิพี่น้อง สวยมากเลยป่านี้ ไม่ไกลไม่ค่อยไกลจากบ้านด้วยง่ายด้วยมาน่ะ ไม่ไกลเลยเนี่ย เป็นเนินขึ้นไป ดูต้นไม้แต่ละต้นสิเก่าๆแก่ๆกับพี่น้องเนาะ นั่นนั่น นั่น ป่าสวย พี่บ่าวเดินขึ้นไปบนเนินแล้วค่ะพี่น้อง Wat gezien?
Nee,
อ๋อ
ik kan niet verder daar.
อ๋อ สวยป่านี้ค่ะ มาเจอป่าใหม่นะคะพี่น้องค่ะ โอ้ เจอป่าใหม่ ตรงนี้เป็น ป้อม เป็นอะไรอะที่หลบซ่อนที่ตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ข้างบนแต่นั้นลงไปใต้ดินค่ะ เป็นทางลงไปใต้ดิน ไปหลบซ่อนตรงนี้เป็น ป้อมสำหรับหลบซ่อนหรือก็พี่น้องขานี่แหละ นี่ตรงนี้ตอนสงครามโลก ครั้งที่สองค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นเนิน สูงต่ำดูต้นไม้เก่าแก่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามาเดินเพื่อสุขภาพอะสุขภาพจะดีมากเลยตรงนี้ นู่นพี่บ่าวยืนอยู่ข้างบนแล้ว ดีมากเลย สวยจังอะ เดิน Voorzichtig, be careful. <laughs> พี่บ่าวบอกว่าตรงนี้ไม่ไกลจาก ชายหาดด้วยนะเดินไป Hoe lang naar de strand van hier?
Weet ik niet.
ก็บอกเดินไปแค่ 2-3 กิโล ก็ถึงชายหาดค่ะพี่น้อง Khawnorkna ชอบเดินค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยบรรยากาศฤดูใบไม้ผลิเกือบมาอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ อากาศมันจะดีมากแล้วก็มันไม่เย็นมากไม่ร้อนมากนะ 10 องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง แล้วดอกไม้ที่ออกสีขาวสีชมพูสีอะไรนี่ มันจะหอมทั้งป่าเลยพี่น้อง ดอกไม้นี่จะหอมทั้งป่าดูสิ ป่านี้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง น่าเดินมากเลย เป็นเนินค่ะ สวยอ่ะบรรยากาศดี อากาศก็ดีดี นี่แหละ ชอบอ่ะ เพื่อสุขภาพเลยแหละพี่น้อง ตรงนี้ และอยู่ไม่ไกลบ้านด้วย ขับรถแค่ 40 นาทีเอง สวยงาม แล้วไม่ไกลจากทะเล อากาศมันดีไง มีทางขึ้นไปบนเนินค่ะพี่น้องค่ะ บนเนิน นู้นต้นไม้ดูสิสวย ต้นไม้เก่าแก่ สวยมาก นี่ คนเยอะอยู่นะ เห็นคนมาเดิน เขียวๆตรงนู้นสงสัยเป็นกระเทียมป่าอีกแล้ว นี่หมุนให้เดินดูรอบๆค่ะ สวยมีเนิน เดินขึ้นเดินลง เพื่อสุขภาพเลยแหละ กระเทียมป่าอีกแล้วเดินเดินมาอู้เยอะมากเลย เยอะมากป่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ ทั่วป่าเลย กระเทียมป่าอยู่เป็นจุดๆๆๆเลยค่ะ นี่อีกแล้ว อีกแล้วค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นทางไปทะเลค่ะพี่น้องค่ะ มีทะเลมีชายหาดทางนี้ค่ะ ป่า เนิน เดินขึ้นเนินกัน โอ้ใหญ่มากเลยป่านี้ สวย นี่เนินอย่างนี้นะคะ เนี่ยใกล้ๆทะเล เดินขึ้นเนินกันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เดินขึ้นเนินแดดสวยมากเลย สวยค่ะพี่น้องขามาเดินอยู่มายืนอยู่บนเนิน นี่เนินอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากค่ะบนเนิน ตรงนี้เป็นเนิน เดี๋ยวเราก็เดินกลับกันกับพี่น้อง กลัวว่าคลิปนี้มันจะยาว เดี๋ยวเดินกลับแล้วไปในเมืองเล็กๆนะ ไปในเมืองเล็กๆกับพี่น้องแล้วก็จะให้พี่น้องดูร้านอาหารไทยหรืออะไรด้วยค่ะ ไปดูในเมืองกัน เดี๋ยวคลิปแรก ข้าวนอกนาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องขาแล้วเจอ EP 2เดี๋ยวไปดูเดินกลับแล้วไปดูในเมืองเดินกลับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้าวนอกนาก็ จะไปเก็บกระเทียมป่าด้วยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เจอกัน EP 2นะ มาเดินป่าที่ทางตะวันตกเฉียงเฉียงจากรอตเตอร์ดัมกับพี่น้อง เจอกันสักครู่อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะพี่น้อง คลิปนี้พามาดูวิวตั้งวันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันค่ะ EP 2ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ